สองท่าน ที่ยังไม่มีชื่อ สองท่านที่ยัง
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง เราจะประกาศจากข้างหลังที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะสองท่าน ก้าวมาข้างหน้านะคะ ก้าวมาข้างหน้า
เดี๋ยวนะคะ
ใน ท็อปสิบนี่แหละนะคะ
นะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรียน เรียนเชิญสองท่านออกมายืนตรงกลางนะคะ นะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านแรกคือหมายเลขยี่สิบสามท่านที่สองคือหมายเลขห้าค่ะ
ค่ะคุณชยนันท์หุ่นอยู่และคุณวานิชหอมเขียวค่ะ อ่าเดี๋ยวผู้มอบรางวัลนะคะยังคงเป็นสามท่านนี้เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวรางวัลชนะเลิศอ่าไม่มีโอเคนะผู้มอบรางวัลยังอยู่ นะคะเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศนะคะตั้งสติดีๆนะลูกนะคะ รางวัล ชนะเลิศ by ไลฟ์บอร์ดได้แก่
หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร
รางวัลชนะเลิศ by ไลฟ์บอร์ดได้แก่
หมายเลขห้าค่ะ คุณวานิชหอมเขียวค่ะ
และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะได้แก่หมายเลขยี่สิบสามค่ะคุณชนะนันท์
ลองหนึ่งออกมาข้างหน้าค่ะลอง
หุ่นอยู่ค่ะ ค่ะผู้มอบป้ายนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งที่หนึ่ง
ถ้วยรางวัลนะคะเป็นคุณธีรกรตันติอภัยวงศ์นะคะป้ายรางวัลนะคะคุณสุรัตสุภัสรานะคะและ gift set นะคะเป็นคุณจิระเนศศรีช้างและรวมถึง ช่ออ่ะแม่ตู่ค่ะแม่ตู่มอบ มอบอะไรคะช่อดอกไม้มอบอะไรคะ มอบ gift set นะคะอ่านะคะจาก ไลฟ์ฟอร์ดค่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งนะคะอ่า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 
บอกเลยว่างานเข้าเยอะมากอะไรเงี้ย มีตำแหน่ง จองกันรัวๆเลยแหละ
แต่น่าจะสอง
ใช่ครับ ไม่ถูกๆนะทุกวันเนี้ยสี่ห้าหมื่นอยู่แล้ว นางแบบดีก็ทำให้ให้ดีด้วย
ค่ะเรียนเชิญคุณ
ค่ะ คุณธินกรค่ะเรียนเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะคุณสุภัสราค่ะเรียนเชิญทางด้านหน้านะคะพระบรมฉายาลักษณ์เลยนะคะ
แล้วก็คุณสุภัสราด้วยค่ะ ค่ะพี่หมิวนะคะคุณจิรเนตรค่ะ
คุณจิรเนตรด้วยไหมคะคุณจิรเนตรด้วยค่ะยืนรอด้านนู้นนะคะ
โอเค เดินเข้ามาค่ะ มายืนตรงนี้
ค่ะนะคะรางวัลชนะเลิศนะคะได้ด้วยพระราชทานนะคะ ได้แก่หมายเลขห้าค่ะคุณวานิชหอมเขียวค่ะ ค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะได้เงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ ถ้วยรางวัลพระราชทานนะคะจากพระคณิษฐาธิราชเจ้านะคะ gift set นะคะจากผลิตภัณฑ์ไลฟ์ฟอร์ดนะคะรวม ค่ะเรียนเชิญคุณขวัญจิตนะคะมอบช่อดอกไม้นะคะ ด้วยนะคะเดี๋ยวยืนรอด้านหน้าก่อนก็ได้นะคะ อ่ะไปด้านนู้นเลยอ่ะคุณขวัญจิตเรียนเชิญด้านนู้นเลยนะคะตากล้องย้ายไม่ทันแล้วค่ะตากล้องย้ายไม่ทันแล้วเรียนเชิญด้านนู้นก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกประเภทนะคะเรียนเชิญรออยู่ด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่เป็นรูปกรุ๊ปใหญ่เลยนะคะทั้งสามประเภทนะคะ ค่ะ